จากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ระลอกใหม่ครับก็มีผลกระทบเป็นวงกว้างในประเทศไทยครับโดยพี่น้องประชาชนหลายกลุ่มหลายวัยได้รับผลกระทบ ซึ่งทางรัฐบาลก็มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนทุกๆ กลุ่มวัยครับโดยเฉพาะทางด้านกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับที่เน้นดูแลกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ผู้ป่วยติดเตียง และผู้สูงอายุเป็นต้นครับ
ขอบคุณหมดทุกผู้ทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยราษฎรผู้ทุกข์ผู้ยาก ขอให้เจริญเติบโต ขอให้อยู่ดีมีความสุขขอบคุณรัฐบาล ที่เป็นห่วงคนทุกข์คนยากคนเจ็บคนป่วย ขอให้เบิ่งให้แยงตลอดไป
สำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางรัฐบาลไม่ได้ทอดทิ้ง แต่จะดูแลให้ความช่วยเหลือทั้งเรื่องที่อยู่อาศัย การเข้าถึงหลักประกันสุขภาพ สวัสดิการรัฐต่างๆ และสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตเป็นต้น
ลำบากฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วนอนไม่ได้ ก็ลำบากอยู่บางวันไม่มีก็ไม่เป็นไรบอกหลานวันนี้ยายไม่มี ยายไม่มีก็ต้องเอาภาครัฐนะเพิ่นซอยอยู่ค่ะย่ำเพิ่นมาส่งเพียกับนี้หรอกค่ะ
การดูแลกลุ่มเปราะบางกลุ่มเหล่านี้นะครับ แต่ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หมายถึงว่ายืนได้ด้วยตัวเองนะครับ จะไม่เน้นการสงเคราะห์แล้วนะฮะจะให้ท่านมีอาชีพมีรายได้ มีคุณภาพชีวิตสุขภาพอนามัยที่ดีนะฮะจะครอบคลุมใน 5 มิตินะครับ ก็จะขับเคลื่อนตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเริ่มดำเนินการ ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา เรามีเราเนี่ยเป็นความห่วงใยจากท่านประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านกิติไกรฤกษ์ท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการพัฒนาสังคม และท่านพัชรีอารยกุลนะครับ คือเรามีเราเนี่ยในช่วงนี้ วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับมันค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ยิ่งเป็นท่านถ้าเป็นกลุ่มเปราะบาง ยิ่งได้รับผลกระทบมากยิ่งขึ้นนะฮะทาง กระทรวงพม.นะครับก็มีความห่วงใยนะครับ ก็พยายามที่จะไปดูแลท่านเหล่านี้นะฮะท่านเดือดร้อนอยู่แล้ว เราจะพยายามไปบรรเทาความเดือดร้อนท่านให้ทันท่วงทีไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราก็จะตามไปดูไปช่วยท่านนะฮะ
โดยโครงการเรามีเราครับไม่ใช่มาตรการเยียวยาโควิด -19 นะครับแต่เป็นมาตรการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางทางสังคมครับซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับก็จะออกเยี่ยมเยียนพบปะให้กำลังใจบุคคลเหล่านี้ และมอบถุงยังชีพซึ่งมีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนครับ
ดีใจค่ะแล้วก็ คือฮอดเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเอาน้ำอันมะพร้าว ก็ไปซื้อของเพิ่นมากินค่ะ ขอบคุณรัฐบาลค่ะ ขอบคุณทุกหน่วยงานเพราะว่ายายเป็นคนจำบ่ได้ค่ะ อันเพิ่นมาซอยเพิ่นมาถามข่าวอยู่
การกำหนดวิสัยทัศน์ที่ว่าประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้องมีการสร้างโอกาสความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคม เพิ่มโอกาสให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย ได้เข้าถึงบริการที่มีคุณภาพของรัฐ ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเป็นธรรมในทุกมิติ ช่วยเหลือและแบ่งปัน จะช่วยสร้างสรรค์สังคมไทยให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนครับ